รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร.อำเภอท่าแพ ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร.อำเภอท่าแพ ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพตามความต้องการและความสนใจของแต่ละบุคคล นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ และเพื่อนำองค์ความรู้และประสบการณ์ มาแลกเปลี่ยนและถอดบทเรียนในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 มกราคม พุทธศักราช 2517 โดยได้เข้าศึกษาดูงานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ องค์ความรู้เรื่องบันไดแห่งความสำเร็จ และศึกษาดูงานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เรื่อง องค์ความรู้เรื่องระบบช่วยเหลือผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบออนไลน์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งมีบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพ เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 12 คน
ขั้นตอนการปฏิบัติ ดำเนินการประชุมวางแผนการดำเนินงาน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพในทุกไตรมาส โดยประชาสัมพันธ์หลักสูตรการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และโครงการต่างๆ ของหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ ครูกศน.ตำบลลงพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบ ในการเข้าร่วมประชาคม และสำรวจความต้องการของผู้เรียน และให้ผู้เรียนวิเคราะห์ตนเองตามความถนัด ความสนใจเรียนในอาชีพนั้นๆ และนำข้อมูลที่ได้รับจากการจัดเวทีประชาคม มาคัดแยกกลุ่มผู้เรียนเป็นกลุ่มตามความสนใจ
นะครับ ก็เป็นเรื่องของระบบช่วยเหลือผู้เรียน นะครับ ซึ่งเรื่องของ LINE OA เนี่ยนะครับ ทางระดับจังหวัดสตูลนะครับ เราก็ พัฒนาในระดับอำเภอเหมือนกันนะครับ มีการส่งเสริมในเรื่องของการให้บุคลากรนะครับ ได้ แต่ละอำเภอแต่ก็จนถึงระดับตำบล ได้ใช้ระบบ Line OA แต่อย่างที่บอกครับว่าพอ Line OA ของที่เราใช้ครับ ด้วยตัวทรัพยากรของบุคลากรในระดับอำเภอ แล้วก็ระดับ ในระดับพื้นที่หลายๆอำเภอครับ อาจจะไม่มีความ ครบถ้วนในเรื่องของตัวการเขียนตัวฐานระบบ การเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะติดลิขสิทธิ์อย่างที่ท่านคุณครูบอกนะครับ ก็เราก็จะอยู่ได้แค่ ตอนเนี้ยท่านที่เราทำอยู่ครับ เราได้แค่ประกาศ ผลการเรียนของเด็ก นะครับ เด็กรู้ว่าจะดูผลการเรียนได้ อย่างไรตัวเองได้เกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งพอมาดูวันเนี้ย เราเห็นแล้วว่า ระบบ ในการจัดการของอำเภอเมืองเนี่ยนะครับก็เลยนะครับ พยายามเอาสื่อแล้วก็นวัตกรรมหลายช่องทาง โดยเฉพาะของ G-Site นะครับ เอามาใช้นะครับ ซึ่งทางท่าแพเนี่ยพวกเราก็ใช้ G-Site เหมือนกันในเรื่องของการใช้เป็นฐานระบบในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ว่าการเรียกดู ข้อมูลบุคลากร มาทำเรื่องของการส่งงานมาปฏิบัติงานการรายงานผลนะครับ เราจะใช้ G-Site แต่เรายังไม่ได้ apply เข้าไปใช้ในระบบอย่าง Line OA นะครับ ซึ่งเห็นแล้วว่า ถ้าเรา apply เอาไปใช้เนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์นะครับ
เล่าให้ฟังถึงบริบทก่อนนะคะว่าของเราเนี่ยก็จะมี นักศึกษานะคะทั้งหมด 2,200 คนนะคะแล้วก็ มีครูนะคะครูสกรตำบลเนี่ยเราก็จะมีครูอยู่ 16 ตำบลนะคะแล้วทีนี้ในครูกศนตำบลเนี่ยนะคะ 16 แห่งแล้วก็มีเครือข่ายร่วมจัดนะคะเครือข่ายร่วมจัดของเราก็จะมีจากค่ายทหารนะคะแล้วก็โรงเรียนที่สอนภาษาอิสลามนะคะชื่อโรงเรียนจิตภักดีนะคะก็อยู่ในพื้นที่ของเชียงใหม่ของอำเภอเมืองนะคะแล้วก็ใช้หลักสูตรของเรานะคะแล้วก็จะมีนอกเหนือจากนี้ก็จะมีมูลนิธิประกายแสงนะคะที่เขาจัดการศึกษาให้กับคนไร้สัญชาตินะคะแต่ก็จะใช้หลักสูตรของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบริบทของความเป็นเมืองแล้วก็บริบทของความหลากหลายของเราก็จะมีอีกเยอะแล้วเราก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเด็กเร่ร่อนนะคะหรือว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายพิเศษนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็จัดการศึกษาให้กับเขาแล้วก็ดูแลเขาอีกก็มีอยู่ประมาณ70 คนนะคะ